สวัสดีครับ พอดีได้พันธุ์อ้อยมา เดี๋ยวเราจะทดลองปลูกกันนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไร แต่ว่ามันใหญ่ มันใหญ่มาก เท่าแขนผมเลย เดี๋ยวจะทดลองปลูกสักหนึ่งงานสองงาน เดี๋ยวเราจะแช่น้ำยาเร่งรากไว้นะครับ มันใหญ่มาก ไม่รู้พันธุ์อะไร เดี๋ยวจะลองทดลองปลูก ครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป เดี๋ยวแช่น้ำยาเร่งรากก่อน ได้มาพอดี ได้มาก็เยอะอยู่